แขกรับเชิญวันนี้สุดพิเศษกับเรื่องราวที่พิเศษมากๆเลยนะครับต้อนรับพี่เชนธนาและพี่จอห์นสันครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับนี่
ไม่มาอีกแล้ว
ใหม่แล้วใหม่แล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีใจมากเลยเพราะผมเชื่อเลยครับว่าห้องข่าวบันเทิงเนี่ยจะสร้างสถิติในประเทศไทย
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับทุกช่องนะยังไงที่นี่แล้วก็รายการนี้เนี่ยสำหรับอะไรที่เป็นเซรั่มทองคำเนี่ยนะครับจะขายดีที่สุดแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นโปรโมชั่นเกินจินตนาการจนแบบว่าทุกคนต้องเร่งเสียงเลยแล้วพอผมบอกโปรเสร็จปุ๊บฮะทำได้ยังไงอ่ะ
เออ ฮะ
ตกใจอ่ะ
เฮ้ยมันอะไรนะเดี๋ยวมือจะสั่นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนตั้งสติผู้สูงอายุกรุณาพกยาดมด้วย
ฟังผิดหรือเปล่า <laughs>
เอ้ย
สตรีมีครรภ์โปรดระวังนะฮะวันนี้บอกก่อนเลยครับด้วยเงินบาทเดียวกันที่ทุกคนเนี่ยซื้อเซรั่มผ่าน
เออ
TikTok ผ่านออนไลน์เนี่ยคือมันเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้
ครับ
มันมีแม่บ้านคืออย่างนี้ที่บ้านผมเนี่ยจะมีห้องแม่บ้านห้องแม่
อืม
อือฮึ
ครัวอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆมาวันนึงวันนั้นเหมือนแบบหยุดปีใหม่แล้วมีแบบว่าเคอรี่ลาซาด้าเนี่ยมาที่หน้าบ้านผมแล้วเขาก็มาเป็นกล่องเลยแล้วเขาบอกเนี่ยของพนักงานนะ
ครับ
กล่องละ390ขอเก็บเงินคุณเชนก่อน
อืม
ผมก็เอ้ยอะไรสั่งอะไรเลยโทรถามนะชื่อป้าออฟป้าออฟใช่ไหมบอกเอ้ยคุณเชนฝากจ่ายก่อน390พอแกะกล่องออกมาเป็นเซรั่มฝ้าเซรั่มอย่างเงี้ย
อืม
ขวดละ390ผมก็บอกเนี่ยนะ390แล้วคือกลายเป็นว่าแม่บ้านเนี่ยติดกันทุกคนผมก็เลยสงสัยมานานมากแล้วพอทาไปมันแป๊บเดียวก็หมดใช่ไหม
เออเออ
ครับ
ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์จริงที่อมาโดจนได้ครับเพราะว่าตัวเซรั่มเซตของเราเนี่ยเราก็มีสินค้าประเภทนี้เหมือนกันนะฮะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีครับชื่อว่าคุณฟ้า
ครับ
ครับ
เป็นลูกค้าจากห้องข่าวบันเทิงนี่แหละโทรซื้อเซตโกคาเวียของเราขึ้นไปนะครับแล้วแกะใช้เฉพาะเซรั่มแล้วคว่ำให้ดูอ่ะคือกลายเป็นว่าเอ้ยเซรั่มนี่คือเขาใช้กันทั้งประเทศจริงๆเหรอขนาดผมเป็นเจ้าของผมยังไม่เข้าใจเลยแต่ตัวอื่นเขาไม่ใช้เลยนะไอตัวครีมทาผิวกายมาร์กหน้าทองโทนเนอร์เขาใช้ไม่เป็นเขาไม่ใช้เลยครับแล้วเขากองไว้จนจะหมดอายุเลยไปแจกแม่ครัวแจกเพื่อนร่วมงานคราวนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยเราเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอาละเราจะทำเซรั่มตัวนี้เป็นไซส์เกินจินตนาการที่ทุกคนเคยเห็น
โอ้ โอ้ ครับ
อืม
ทุกคนคิดเลขพร้อมกันนะครับนี่ 15 ml พี่จอนสันราคาเท่าไหร่ครับในตลาด
ครับ นี่ครับ มันจะอยู่ประมาณ390 บาทนะฮะใช่ครับ
390 คือเหมือนที่แม่ออฟเขาซื้อที่แม่
ใช่กระปุกเล็กๆ
แม่สั่งแม่
บ้านผม
เท่านิ้วก้อย
สั่ง
แล้วถ้าเกิด 30 ml อ่ะ
มันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะอยู่690 บาทครับ
690 30 ml นี่ก็จะใช้ได้เดือนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่วันนี้นะครับลองคิดดูถ้าสมมุติเรามี100
ครับ
ml ขึ้นมา
โอ้
โอ้
โหใหญ่ๆเลยพี่
100 ml คือถ้าเกิดว่า 690 เนี่ย 30 ml 100 ml มาคูณ 3 ใช่ไหม
คูณ3
ครับ
มันปาไป 2,000 กว่าบาทโอ้ถ้าเกิด
กว่าเลย ใช่ครับ
15 ml นี่ไปกันใหญ่ 3,000 กว่าบาท
อืม
ครับ
และนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์นะครับที่ Workpoint เป็นการยกขวดครั้งแรกนะอันนี้คือไซส์
นี่
30 ml นะภาษาอีสานเรียกว่าหงำหงำแปลว่าครอบใหญ่
ครับ
งำแปลว่าทับ
หงำ นี่
บับบับบับไปเลย
บัฟไหมนี่
บัฟเลยโอ้โ
เออเออ
บั
ห
ฟจนมิดซีรีส์เลยนะฮะคือ
มัดนิ่งมัดนิ่งเลย
มืด นี่คือไซส์100 ml R&D ครับดูดทิ้วเนี่ยแล้วเหยาะบนหน้า
ครับ
test มาแล้วได้ทั้งหมด 5 เดือนเต็ม
ครับ
ต่อขวดผมบอกเลยเปิดตัวเนี่ยคือ
อืม
1,590 ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะนึกไม่ออกนะเพราะว่าหลายคนเคยซื้อเซรั่มกันใช่ไหม
เยอะขนาด
นี่
อือฮึ
ไหน
เทให้ดูนะตัวนี้
เทโชว์
คือบอกก่อนเลยว่าพอมันใช้ได้ 5 เดือนแบบนี้เนี่ยแต่เดี๋ยววันนี้นะครับหยิบมือถือไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมีนาทีทองให้แล้วของแถมพิเศษสำหรับวันนี้ให้
เฮ้ยทำไมเยอะขนาดนี้
2,000 สายเลยดีไหม
ดีครับ
2,000 สายนี่นานมากเลยอ่ะคือเทก็จะหมดเวลารายการแล้วเนี่ย
เออ
นี่ให้ดูก่อนนะครับนี่คือหงำมิดซีรีส์ของแท้นะฮะ
เออ
โอ้
คือใช้ลืมเลยแล้วเดี๋ยววันนี้มีของแถมพิเศษแต่อย่างนี้ครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ยังคงอุดมไปด้วยความเข้มข้นของเราคือใส่ไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศ
โอ้
อืม
เกาหลีใต้แล้วก็ใส่ทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ
อืม
ครับ
คือพี่ๆรู้ไหมว่าทำไมต้องทาไข่ปลาคาเวียร์สีดำ
เออทำไมฮะ
คือไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยเขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องของอะมิโนโปรตีนที่คล้ายคลึงกับโปรตีนบนผิวหน้ามนุษย์ที่สุด
อื
อ่ะ
ทีนี้พอมันทาไปอ่ะโปรตีนมันคือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมพอมันมีริ้วรอยมันจะไปเติมเต็มสร้าง
ม ครับ
อืม
โปรตีนให้ผิวนะครับเหมือนพี่ผู้ชายคนนี้ครับเชิญเล่าเรื่องตัวเองเลยครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เป็นยังไงฮะ
ผมคือมีช่วงนึงผมกลับมาถ่ายละครนะหลังจากเว้นไปนานนะพออายุ40ครับไปเจอช่างแต่งหน้าเนี่ยช่างแต่งหน้าเจอหน้าผมบอกแกไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ40
เออ
ปีผมยิ้มทีริ้วขึ้นไปแบบนี้ผมนึกว่าตัวเองเป็นหมาปักอ่ะ
เออเออเออ
ผมแบบสะเทือนใจตัวเองมากครับผมเลยได้ใช้ตัว Gold Caviar Serum ตัวนี้นะตรงไหนที่มันมีริ้วรอยเนี่ยผมหยดลงไปครับหยดแบบฉ่ำๆเลยนะครับผมแล้วก็ทาสักพักจะซึมเข้าสู่ผิวหน้าครับ
อืม อืม อืม
ครับ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นครับผมก็มายิ้มที่หน้ากระจกอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
ริ้วมันหายไปอันนี้คือเรื่องจริงในวัย40
เออ
ปีของผมผมเลยบอกภูมิใจมากเพราะตอนนี้ครับละครเข้าใหม่2 เรื่องครับ
อืม อ๋อ
นี่นะฮะคือต้องบอกว่าอันนี้แหละคือใครมีริ้วรอยเนี่ยนะเดี๋ยวเปิดโปรโมชั่นเลยดีกว่าเดี๋ยว
ดีใจ ครับ
อืม
จะโทรไม่ทันนะคือใครมีริ้วรอยเนี่ยนี่ขนาดพี่จอนสันนะ40
ครับ
ปีคือตึงได้แบบนี้ด้วยไข่ปลาคาเวียร์สีดำผสมทองคำนะครับ
อืม อืม
ไปดูอีกคนนึงนะครับนี่คือผู้หญิงบ้างในวัยใกล้40
ครับ
ปีคือ40 ปีเนี่ยผู้หญิงบางทีพอโดนแดดแล้วแต่งหน้าเยอะๆหน้ามันจะสูญเสียความชุ่มชื้นใช่ไหม
ครับ
แล้วเบ้าตามันอาจจะคล้ำๆหน้าจะเอา
อือฮึ
โอ
โทรมๆอย่างนี้ใช่ไหมเราท้าพิสูจน์เลยครับเราเอาไข่ปลาคาเวียร์ที่เป็นโปรตีนจากเกาหลีกระแทกหน้าเข้าไปเอาทองคำเหมือนหน้าทองกระแทกหน้าเข้าไป
อื้ ม
เออ
ครับแล้วนี่ครับเขามาใช้ให้ดูเลยครับว่าเขาใช้จริงแล้วเหยาะให้ดูวิธีใช้เนี่ยจนทุกวันนี้คือหน้าใสเป็นเกาหลีเลยนะครับแล้วล่าสุดครับถ่ายรูปครับโอ้สามีรักแล้วก็หลงมากนะแทบ
อ๋อ
อืม
จะไม่ให้มาทำงานเลยนะครับนี่
อ
โอ้โ
สื
ม
ห
วยในวัย40 ปีนะฮะขอบคุณคุณกวางด้วยแล้วไปดูอีกคนหนึ่ง50 ปีบ้างคุณอัมเนี่ยพี่จอนสันคุณอัมนี่คือแบบว่าหน้าเขาเหนื่อยเขาบอกว่าเขาโอ้โดนแดดมา50 ปีแล้วเขารู้สึก
ครับ ครับ อืม
ทำงานหนัก
ว่าผิวหน้าถ้าตะโกนได้จะตะโกนแบบพี่เท่งแล้ว
อืมอืม
ว่า
หน้าเหนื่อยนะแต่ถ้าพี่เท่งบอกว่าเหนื่อยมากต้องเหนื่อยนะ
เออ เออ
หน้าเหนื่อยมากเหนื่อยไม่ไหวแล้วก็เลยเอาส่งโกเซรั่มไปให้เขาใช้ครับนี่ฮะให้ไปดูนะฮะพอเขาเหยาะไปจากหน้าโทรมๆมึนๆเนี่ยนะครับกลายเป็นน้องอัมดีกว่าใน
อืม
โอ
วัย50 ปีฮะนี่
้ โอ้โ
เอ้
น้องอัมหน้าเด้ง
ห
ย
ไปเลยนะครับตอนนี้รีบโทรมาก่อนอย่าฟังเพลินนะครับนี่มีอีกสักภาพไหมนี่ให้ดูครับคือมันจะกลายเป็นหน้าสดอมชมพูใสๆแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยตึงขึ้นนะครับแล้วฝ้าเฟอร์ก็จะจางลงนะครับ
อืม